สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบหก นะคะ สิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอฟ้าก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มาเริ่มต้นไปพร้อมๆกันเลยนะ ตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์ราชินีพระจันทร์ไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ ในวันนี้นะ ราชินีพระจันทร์ยังบ่งบอกในเรื่องของความอ่อนไหวนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะเซนซิทีฟง่ายนะคะ อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ วันนี้อารมณ์ค่อนข้างจะแปรปรวนเลยทีเดียวนะ คนวันอาทิตย์นะคะห้าไม้เท้าขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าเหนื่อยกับงานเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับความวุ่นวายนะคะ เรียกว่าอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคะนะยังไงก็รอบคอบด้วยก็แล้วกันนะคะ The Emperor นะคะ ต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันนะคะนะรวมถึงห้าไม้เท้าเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหานะคะ ทัศนคติความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนทัศนคติพูดคุยกันก็แล้วกันนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ในการแก้ไขปัญหานะคะนะเรียกว่าให้ใช้สติให้ใช้ความรอบคอบนะคะ คนวันอาทิตย์ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ จะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะหรือใครบางคนก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้นะคะ ภาษานะคะนะต่างชาติต่างประเทศอะไรพวกนี้เข้ามานะคะ บางคนมีดวงที่เรียกว่ามักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะ ราชินีพระจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าเซนส์ลางสังหรณ์แม่นยำนะคะนะคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าได้เก่งนั่นเองนะคะ แต่อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าคนวันอาทิตย์นะ การเงินช่วงนี้ก็เรียกว่าตึงมือเหมือนกันนะคะ มีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินนะคะนะ แต่คนวันอาทิตย์หาเงินเก่งนะคะ เรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ราชินีพระจันทร์ขึ้นมานะคะ จะออกจากบ้านจะไปไหนจะไปค้าขายติดต่อเจรจากับใครนะคะ แต่งตัวให้สวยให้ดูดีเข้าไว้นะคะนะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยเสริมโง่เฮงให้กับตัวเองนั่นเองนะคะนะ ก็เรียกว่าการเงินยังยังมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคุณพ่อคุณแม่จากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะแต่ถ้าในเรื่องของความรักนี่คนวันอาทิตย์นะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะห้าไม้เท้าขึ้นมานะมันจะเรียกว่าทะเลาะกันระหองระแหงงองแงงกันนะคะนะบางคนมีในเรื่องของอารมณ์ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวงกันด้วยนะคะบางคนนะคะมีความรักที่เป็นความลับนะคะนะความรักที่บางครั้งอาจจะเปิดเผยไม่ได้นะคะนะแต่ก็ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดดูเหมือนจะแบบช่วงนี้อาจจะโสดไม่สนิทนะเออเรียกว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบอยู่เรื่อยๆนะคะนะเพราะถ้าเป็นคนโสดเนี่ยจะมองว่าเป็นคนที่สวยนะเออเป็นคนที่สวยดูดีมีเสน่ห์นะคะนะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นที่ถูกอกถูกใจคนรอบข้างนะคะนะแต่บางคนเนาะก็เรียกว่ามีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันก็ได้ด้วยนะคะนะบางคู่บางคนมีดวงของการที่เรียกว่ามีความรักที่เป็นความลับนั่นเองนะคะ สุขภาพนะคะคนวันอาทิตย์นะจะเกี่ยวข้องกับการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดบ่าปวดไหล่ความดันไมเกรนการเดินการทรงตัวอาการวิงเวียนศีรษะนะคะรวมถึงจะมีปัญหาในเรื่องของระบบน้ำในร่างกายไตกระเพาะปัสสาวะด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทานน้ำเยอะๆนะคะวันนี้นะมาดูนะคะคนวันอาทิตย์มีหนึ่งเหรียญขึ้นมาเลยนะวันนี้ดวงเฮงดวงปังนะคะนะไพ่ยิปซีจะบอกว่ามีโชคมีลาภเข้ามานะคะมีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะหนึ่งเหรียญนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภลอยนะคะหรือจะเป็นในเรื่องของการเล่นหุ้นนะคะหรืออาจจะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ของจากคนรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากอายุคุณพ่อนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะคนวันอาทิตย์นะมีเลขสองนะคะ มีเลขห้าแล้วก็เลขสี่นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์ลองดูนะวันนี้ฝันว่าอะไรนะคะนะคืนนี้ฝันว่าอะไรนะคะนะก็เรียกว่าเอาตัวเลขจากความฝันก็ได้นะเออหรือไม่ก็ไหว้สักการะบูชานะคะในศาสตร์พระมหากษัตริย์นะคะสายพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นอองค์พระศิวะองค์พระพิฆเนศนะคะนะจะเสริมในเรื่องของการงานการเงินนะคะนะความมั่นคงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันจันทร์ไพ่ Hermit นะดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ Hermit ขึ้นมามีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะรวมถึง Hermit บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเช่าการบูชาวัตถุมงคลก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการไหว้การกราบขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Justice นะคะจะเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะหรือตัวเราเองนะคะอาจจะต้องเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะก้าวไม้เท้านะก็เรียกว่าเอ่อจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีนะคะการงานก็เรียกว่าอีลุงตุงนางเลยทีเดียวนะคะนะเรียกว่า เอ่ออาจจะต้องเคลียร์งานต้องสะสางงานสิ่งต่างๆนะคะในช่วงนี้ความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะคนวันจันทร์นะยังไงก็ดูตัวเลขเอกสารดีๆนะคะจะได้ไม่เกิดการผิดพลาดนะคะส่วนการเงินนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์นะมีการจัดการการวางแผนสิ่งต่างๆเป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะนะหรือใครที่การเงินติดขัดอยู่นะคะก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยเคลียร์ได้นะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินด้วยนะคะส่วนความรักนี่คนวันจันทร์นี่ดูเงียบเหงาหงอยเหงาจังเลยนะวันนี้ความรักเรียกว่าไม่โดดเด่นนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันไม่ได้จูจีไม่ได้พูดได้คุยกันนะคะต่างคนต่างมีภาระมีหน้าที่ของกันและกันนะคะหรือบางคนก็เรียกว่าไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักด้วยนะกลัวคนรักนอกใจกลัวคนรักไปมีคนอื่นนะคะส่วนคนโสดเรียกว่ายังโสดสนิทอยู่นะคะในช่วงนี้นะ สุขภาพนะคะคนวันจันทร์ระมัดระวังในเรื่องของศีรษะนะเออศีรษะการปวดศีรษะความดันไมเกรนนะคะบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอนะคะนะในช่วงนี้นะคะรวมถึงอาหารการกินการทานก็ดูแลนิดนึงนะคะนะคนวันจันทร์มักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบท้องลำไส้นะคะนะ ส่วนมาดูนะคะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันจันทร์บ้าง Judgment นะ Judgment เป็นไพ่ของคนที่เรียกว่าเออ เรียกว่ากฎแห่งกรรมเนาะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะนะเพราะฉะนั้น Judgment ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ของการหลุดพ้นการฟื้นคืนชีพนะคะการเริ่มต้นสิ่งดีๆการได้รับข่าวดีนะคะถ้าถามถึงโชคลาภนี่เรียกว่าจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะคะคนวันจันทร์นะคะใครที่มีในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวเอาไว้อย่าลืมไปแก้บนนะคะรวมถึงคนวันจันทร์นะคะเหมือนที่หมอฟ้าบอกให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะไม่ว่าจะเป็นสายพ่อแก่นะคะนะหรือสาย ของพระพรหมนะคะนะการไหว้ศาลหลักเมืองอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะหมั่นสวดมนต์ค่ะส่วนตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคนวันจันทร์นะคะมีเลขเก้า มีเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้านะคะสำหรับคนวันจันทร์นะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันอังคารกันบ้างนะคะ เดี๋ยวนะมันจับไม่ค่อยติด <laughs> คนวันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันอังคารเด็กถือไม้เท้าจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะนะมีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ เจ็ดไม้เท้านะเรียกว่าต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้เต็มที่กับหน้าที่การงานกับสิ่งที่ทำอยู่ในช่วงนี้นะคะเรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะแต่มีเมจิกเชียนขึ้นมานะคะเรียกว่าคนวันอังคารมีพรสวรรค์นะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะก็เรียกว่าไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้นะคะเมจิกเชียนนะคะนะเรียกว่าเป็นคนที่ มีดวงของการที่แบบ เรียนรู้ว่าเออการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะนะการค้าการขายก็เรียกว่าเออยังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะแต่ช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกันต่อไปก่อนนะคะการเงินนะคะเรียกว่าคนวันอังคารหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะนะการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามานั่นเองนะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากหมอดูตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์ตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารนะคะจะให้โชคนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนคนวันอังคารนะคะนะเรียกว่าไม่ค่อยโดดเด่นนะในวันนี้นะคะต่างคนต่างโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่านะคะแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะส่วนคนโสดมีดวงของการได้พบรักในที่ทำงานนะคะนะถ้าในเรื่องของสุขภาพนี่เรียกว่าคนวันอังคารนะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบนะคะระบบปอดระบบทางเดินหายใจด้วยนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันอังคารวันนี้เรียกว่าก้าวไม้เท้าขึ้นมานะกล้ากล้ากลัวกลัวจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะการงานก็เรียกว่าต้องเคลียร์ต้องสะสางอีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคะในวันนี้นะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดแล้วก็เลขหนึ่งนะคะสำหรับคนวันอังคารนะจ๊ะต่อไปนะมาดูคนวันพุธกันบ้างนะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนพุธคนวันพุธจะได้ไพ่อะไรคนวันพุธราชินีไม้เท้านะคะนะก็เรียกว่าการพูดคุยการติดต่อการเจรจาหน้าที่การงานนะคะมีบ้างปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ต้องกวนใจเท่านั้นเองนะคะสี่ถ้วยนะเรียกว่าไม่เล็กน้อยเหมือนกันนะสี่ถ้วยมันเป็นไพ่ของความหงุดหงิดนะหงุดหงิดงุนง่านใจนะคะอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะในวันนี้นะเรียกว่าสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังก็ได้มาแบบก้ำกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆนะคะไม่เต็มร้อยนะคะเก้าถ้วยดูเหมือนคนวันพุธยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะในวันนี้นะคะนะก็เรียกว่าระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะนะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันมีปัญหากันมีข้อขัดแย้งหรือว่ามีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะถ้าในเรื่องของงานนะคะรวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินนี้คนวันพุธนี่กินเก่งทานเก่งแต่ก็หาเงินเก่งนะคะแต่การเงินดูเหมือนจะไม่ได้ดังใจเอาเสียเลยนะคะในวันนี้นะคะนะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะคนวันพุธอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะสี่ถ้วยขึ้นมาสี่ถ้วยเก้าถ้วยนี่เรียกว่าหึงหวงระแวงไม่ค่อยจะไว้วางใจคู่ครองคนรักนะคะในวันนี้นะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักด้วยก็แล้วกันนะคะนะใครที่แอบนอกใจคู่ครองคนรักอยู่นะคะระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้นะคะหรือบางคู่อาจจะมีความรักเรียกว่าที่เป็นความลับรักซ้อนอะไรพวกนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะนะ ส่วนใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะ ยังคาราคาซังอยู่นะคะ ยังไม่เลิกกันนะเออส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะคะ ได้พบรักเพศเดียวกัน แต่ก็อาจจะยังไม่ถูกใจนะ คนโสดเป็นคนที่ค่อนข้างจะช่างเลือกเลือกมากเลือกเยอะนะคะ หาคู่รักหาคนถูกใจยากนะคะ สุขภาพคนวันพุธนะคะ จะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะนะการกินการทานนะคะนะท้องร่วงท้องเสียโรคกระเพาะกรดไหลย้อนปวดท้องปวดประจำเดือน บางคนมีปัญหาในเรื่องของการเป็นริดสีดวงด้วยนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะสามไม้เท้า ช่วงนี้จะทำอะไรนะคะ มองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือ มองหาคนพูดคนคุยนะคะ หรือใครบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นั่นเองนะคะ คนวันพุธนะคะ วันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าการเสี่ยงโชคนะคะนะ ถ้าเสี่ยงโชคนี่อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะ หรืออาจจะต้องซื้อเอ่อซื้อซื้อหุ้นซื้อร่วมหุ้นนะเออนะคะกับกับคนอื่นด้วยนะคะนะจึงจะมีโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขหนึ่งมีเลขสี่แล้วก็เลขเก้านะคะสำหรับคนวันพุธนะจ๊ะ อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคนวันพุธ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพฤหัสนะคะหนึ่ง สอง สามมาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสขอโทษนะ จะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ คนวันพฤหัสสิบไม้เท้านะสิบไม้เท้าแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะ ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ บางคนอาจจะต้องหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านนะคะหกเหรียญนะ แต่ก็เรียกว่าดวงยังมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนั่นเองนะคะสี่ดาบนะ มีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอาวมงคลนะคะ เรียกว่าวันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ การงานโดยภาพรวมยังมีความมั่นคงดีนะคะนะ รวมถึงถ้าการเงินนี้เรียกว่าการเงินหาเก่งแต่ก็ใช้เก่งนะคะนะ เรียกว่าการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะ วันนี้อาจจะมีคนมาหยิบยืมเงินของตัวเราเองนะคะ หรือตัวเราอาจจะมีเหตุให้ต้องไปหยิบยืมเงินจากคนอื่นนะคะนะ เรียกว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณพ่อจากคุณแม่จากคนรอบข้างนะคะนะ จากคนรักนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะ ใครที่มีปัญหาการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอยู่นะคะ ง้อกันบ้างอย่างอนกันนานนะคะ อย่าถือทิฐิอย่าอีโก้สูงนะคะนะ เขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดถามว่ามีดวงของการได้พบรักไหม มีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันพฤหัสจะเกี่ยวข้องกับการปวดบ่าปวดไหล่น่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบช่องปากช่องฟันเหงือกบวมนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องนอนพักรักษาตัวในช่วงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ คนในบ้านคนในครอบครัวอาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะนะทำบุญกับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไร Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ของความโชคลาภเนาะ โชคลาภดวงดีนะคะนะดวงเฮงดวงปังนะคะ การได้รับข่าวดี การเรียนรู้สิ่งต่างๆ เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะ หรือใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้ก็จะมีโชคเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ตัวเลขจากคนตาย ตัวเลขจากบ้านเลขที่นะคะ จะให้โชคนะคะ Wheel of Fortune นะ ถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขศูนย์ มีเลขหก แล้วก็เลขสี่นะคะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างนะ หนึ่ง สอง สาม มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันศุกร์สองถ้วยนะคะ จะได้เพื่อนใหม่ จะได้มิตรใหม่นะคะ มีช่องทาง มีลู่ทาง มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ คิงดาบนะ ก็เรียกว่าคนวันศุกร์พร้อมที่จะบุก พร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะสู้นะคะ เป็นคนที่ใจเด็ดเหมือนกันนะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ วันนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะคะ อัศวินเหรียญนะ มีดวงของการลงทุนนะคะ การเล่นหุ้นนะคะนะ การมีโชคเข้ามาด้วยนะคะ การงานโดยภาพรวมมีความมั่นคงดี การค้าการขายนะคะ ยังมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะคนวันศุกร์วันนี้จะเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารนะคะ หรือมีดวงของการได้เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่ด้วยนะคะ การเงินนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะ ใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่นะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ จะให้โชคนะคะ หรือใครที่การเงินตึงมืออยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคู่ครองจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ ส่วนความรักนะ คนวันศุกร์นะคะ สองถ้วยเป็นความรักที่ดีอยู่นะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดดูเหมือนเอ่อเรียกว่าหมอฟ้ามองว่ายังโสดสนิทอยู่นะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ มีความรักเข้ามาเหมือนกัน แต่อาจจะยังไม่ถูกใจ ยังไม่พึงพอใจนะคะ หรืออาจจะแบบยังอยู่ในช่วงของการที่แบบศึกษาดูใจกันอยู่ก่อนนั่นเองนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันศุกร์บ้างนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ การงานค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ วันนี้การติดต่อการเจรจาการพูดคุยนะคะนะ อ่อนน้อมถ่อมตนบ้าง อย่าพูดจาตรง อย่าพูดจาแรงเลยทีเดียวนะคะ มีบ้างปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆให้ต้องกวนใจในวันนี้นะคะ สุขภาพคนวันศุกร์โดยภาพรวมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีสำหรับคนวันศุกร์นะคะ มีเลขสอง มีเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขหกนะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างนะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ มาดูคนวันเสาร์นะ คนวันเสาร์หนึ่งดาบขึ้นมาเลยนะ ต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ หนึ่งดาบเป็นไพ่ของคนที่เรียกว่าใจเด็ดนะ เออ สู้แล้วจะชนะนะคะ สู้แล้วจะประสบผลสำเร็จนะคะ คนวันเสาร์นะ ไพ่พระสังฆราชนะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ หรือตัวเราเองนะคะ มักจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ มีดวงของการได้เรียนรู้นะคะ การหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมนะคะ รวมถึงไพ่พระสังฆราชไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้นะคะ ในวันนี้นะสเตนนะคะ ต้องเข้มแข็งอย่างเดียวเลยนะคะนะ เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะแบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจให้ต้องรับผิดชอบในวันนี้นะคะ การงานถ้ามีปัญหาเข้ามานะคะ คนวันเสาร์นะ หมอฟ้าแนะนำว่าอย่าใช้พละกำลังนะคะ หรือใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะ ให้ใช้สติปัญญาใช้เหตุและผลนะคะนะ เรียกว่าสามารถที่จะผ่านพ้นปัญหาสิ่งต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะคะคนวันเสาร์นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ปาฏิหาริย์สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนะคะ โชคลาภมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ รวมถึงไพ่พระสังฆราชนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบเกี่ยวข้องกับการเช่าการบูชาวัตถุมงคลสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ การเงินนะคะ คนวันเสาร์หาเงินเก่งนะคะนะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ ดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะถามว่ามีโชคลาภไหม มีโชคลาภนะคะนะ หมอฟ้าบอกไปแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนวันเสาร์นะ ใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันทะเลาะกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะคะ หรือบางคนนะ สเตนเป็นไพ่ของ single mom นะคะนะ เรียกว่าอาจจะแบบเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนถ้าคนโสดนี้เรียกว่าวันนี้นะ ยังโสดสนิทอยู่นะคะ ยังไม่พบคนถูกใจนะคะ สุขภาพคนวันเสาร์นะคะ จะเกี่ยวข้องกับการปวดหลังปวดกระดูกสันหลังความดันไมเกรนนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรคนวันเสาร์นะคะแปดไม้เท้านะแปดไม้เท้ามีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามาหน้าที่การงานนะคะ ก็เรียกว่ามีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ วันนี้จะทำอะไรจัดเรียงลำดับขั้นตอนสิ่งต่างๆให้ดีนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ คนวันเสาร์ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะ มีเลขหนึ่งมีเลขห้าแล้วก็เลขแปดนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะอ่ะวันนี้เราจะมาดูตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีกันบ้างนะคะนะว่าวันนี้ไพ่ยิปซีนะคะจะให้เลขมงคลประจำวันที่สิบหกนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีจะให้เลขอะไรกันบ้าง เลขเก้ามาก่อนเลยนะ เลขเก้าโดดเด่นนะคะ เลขสาม เลขหนึ่ง เลขเจ็ด แล้วก็เลขสี่นะคะ ก็ขอให้รับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้านะคะนะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีในวันนี้มีเลขเก้า มีเลขสาม มีเลขหนึ่ง มีเลขเจ็ด และเลขสี่นะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ